เริ่ม
สาวเริ่มเรียกก็เป็นไม้กลมสิเลยเว้ยเนาะ
แมนมันเป็นไม่
คันแม่นอันไม้กลมสิก็ได้อยู่แต่ว่าเวลาเฮาแอมนะมันสิบ่ซื้อมันสิบ่เรียบงามแล้วแหละมันก็สิลุงคุณลุงพีเดเด้ก็บ่หลายแต่ดำเล็กดำน้อย
บ่อันน่ะบ่
เอาแบบว่าแบบ
หื
ให้มัน ยู เอ ดีเลยแต่ว่าให้ให้มันประหยัดบ่
เออเฮ็ดเอานั้นก็ได้ให้แบบประหยัดประหยัดแน่แหละตูบซื่อๆ
<laughs> เออคัน เออก็ได้แหละแต่ว่าสิให้มันมัน
บางต้นมันอยู่สามสิบหกเมตรที่นะสามสิบหกเมตรจึงพอดีทุกคน
ที่เฮ้มันเป๊ะๆมันก็บ่เป๊ะแล้วมันก็ต้องเลือกมันก็ต้องบ่พอละ
บ่พอกับยาหดเอาเนาะ รุดเป็นห้าพันแสดงว่าสามร้อยเมตรก็สิถึกอยู่ล้านห้าแสนกีบเนาะแล้วตัวเลยว่าเออตัดสินใจกูคำก็บอกว่าไปเบิ่งในเมืองเอาโอเคซั่นก็ไปเบิ่งในเมืองอาจจะถูกกว่านี้เนาะนี่เนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นทรัพย์สมบัติมาจากการ์เด้นที่เนาะทุกคนอันนี้มันโตจี้สิกับทอฮู้บ่จี้จังได๋ให้มันซอดอันนี้สบายดีทุกคนเนาะสบายดีตอนสวยๆสบายดีอ้าย
เจ้าสบายดี
แหมมื้อนี้นี่ก็คือให้อ้ายเพิ่นมาเบิ่งเรื่องการเฮ็ดเพดานเนาะอ้ายเนาะ
เจ้า
เฮ็ดเพดานแล้วก็เฮ็ดฝามื้อนี้นี่สิมาเฮ็ดตูบเพราะว่าพอจมโอ้ยฮ้อนแฮงฮ้อนแฮงบ่ไหวแล้วว่าซั่นเด้สิมาก็มาเด้อเพิ่นว่าเด้ก็เลยว่าพาที่จริงว่าสิเฮ็ดเองแต่เอาไปมาโอ้ยาแหละอุปกรณ์ก็บ่มีอุปกรณ์ยิงอันนั้นก็บ่มีก็เลยแบบว่าให้ช่างเพิ่นมาเบิ่งดีกว่าว่าสิตกอยู่ประมาณเท่าใดแต่ว่าแต่ว่าให้อ้ายไล่ให้เลยได้บ่ซั่นหรือว่าจังไดเรื่องแบบไปซื้อไปซื้อเครื่องมานะ
อุปกรณ์เหรอ
แม่นแหละ
โอ้เดี๋ยวเบิ่งแต่แฮกเนื้อที่ห้องอะไรก็ไล่เลย
โอเคจะเอาไม้แมทมานำอยู่ติ
เออเอามา
โอเคมื้อนี้นี่สิให้เพิ่นมาเพิ่นเป็นลูกพ่อตู้ฝันเด้อพ่อตู้ฝันที่เคยมาอยู่สวนนี่นะเห็นบ่มูลละมูลมรดกพ่อตู้กล่องยันเด้ไม่นะพ่อตู้ฝันเพิ่นมันเด้เดี๋ยวนี้เพิ่นไปเฮ็ดเวียกไสเดี๋ยวนี้
โอ้เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่นาเงิน
หึ
เฮ็ดเวียกอยู่นาเงิน
อืมรับจ้างแม่นบ่
แม่นแล้ว
เฮ็ดหยังมื้อนี้
ไปเฮ็ดขังสร้าวขังกับเจ้า
อ๋อ
อนามัยขัง
อนามัยคลังให้เขา
แม่นแล้ว
แล้วก็รับจ้างทั่วไปเนาะที่จริงก็มีคนจ้างเพิ่นดุๆอยู่เด้เนาะเรื่อยๆเรื่อยๆ
แม่นแล้ว เราบ่ เราบ่ติเวียกขอแต่ได้เงิน
อ๋อไปไปเบิ่งนำกันมื้อนี้ว่าสิเป็นจังไดแต่ว่าเครื่องค่อนข้างหลายนิดนึงบ่เป็นหยังเนาะ
บ่เป็นหยัง
พ่อก็มาจับอันนี้ให้เราบ่พ่อมาจับไม้แมทบ่จับหัวไม้แมทว่า
เออบ่เป็นหยังจับเองก็ได้ อยู่ถึงเหรอ
ขึ้นไปเลยที่จริงมันก็มีพวกขี้มอดพวกนี้เนี่ยมันเฮ็ดให้แบบปิวใส่หูใส่ตามันก็เลยแบบโอ้ยเพิ่นมาเฮ็ดให้ซะดีกว่าอย่างว่านี้อันนี้เป็นห้องนอนเนาะอันนี้เป็นเครื่องตัวเนาะทุกคนเครื่องตัวอันนี้เครื่องพอเห็นบ่ได้เอาผ้าห่มปกไว้แล้วก็เฮ็ดอันนี้ปกไว้เพราะว่ามันขี้มอดมันหล่นใส่ทุกคนเบิ่งเห็นบ่มันแหล่เบิดตัวก็รู้สึกว่าโอ้บ่ไหวละสินะก็เลยแบบว่าอ่ะจังได๋ก็จังละเฮ็ดให้เพิ่นมาเฮ็ดซะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างว่ามันบ่บ่โอเคแล้วเนาะนี่สิติดฝาพวกนี้ไว้เพราะว่ามันร้อนแฮงนะติดฝาแล้วก็หาแอร์มาใส่อันนี้เป็นบ่อนนอนพอเนาะทุกคนเนาะอันนี้เป็นบ่อนนอนตัวที่ตัวมานอนแต่ว่าบ่ได้มานอนโดนละ มานอนแต่เทื่อก็ได้อนามัยยังไงแล้วเพราะว่ามันขี้ฝุ่นหลายขนาดก็พอก็บอกเพิ่นไปเลย
อันเอ็ดเบิดห้องเลยเลยเหรอ
เออมัน
แม่นแหละติดข้างแล้วก็ติดเทิงนำ
แล้วอันเสาตรงนี้ก็เอาอันเก่าเลยเบิดเลยย่าง
ก็ต้องได้ซื้อไม้มาใส่เนาะอีตัวแม่นบ่
เออคันแม่นหาสิใส่แผ่นเรียบความจริงแท้มันต้องได้ใส่ซื้อไม้แบบนี้แล้วมาใส่
หรือว่า แม่นก็ซื้อซื้อซื้อมาใส่จักซื้อมาใส่สิถูกอยู่เท่าใดเท่าใดก็สิซื้อสิซื้อมาใส่อยู่
อันนี้มันเป็นเสาตั้งหลังคาขึ้นเลยตัวนี้อันนี้เสาเสาเริ่มแรกก็เป็นไม้กลมสิเลยเว้ยเนาะ
เริ่ม แม่นมันเป็นไม้
คันแม่นอันไม้กลมสิก็ได้อยู่แต่ว่าเวลาเฮาแอมนะมันสิบ่ซื้อมันสิบ่เรียบงามนะแบบมันก็สิดุงพุ่นดุงพีเดเด้ก็บ่หลายแต่ดำเล็กดำน้อย
บ่อันน่ะบ่อนเด้อมันดุงหลายเฮามีทางทางเอาบ่อนว่ามันสวดหลายน่ะแต่ว่าเฮาค่อยคิดว่า จะเอามาแปะเสานี่เลยอันน่ะตีแปะเสาเลยแล้วบัดนี้บ่อนที่ว่ามันมันทราบกันบ่บ่มันโตกันน่ะนะต้องได้ซื้อ
อืม
พอบ่เสื้อเสื้อได้พอ
ก็คือ
แล้ว
พอ
อันละละอันอันนี้บทตัวนี้บ่ได้มั่งเอาวะ
บ่อนคือ บ่บ่บ่
โอ้ความหมายก็คือ
บ่ม้างเด้
ใส่ทางเนื้อเลยนะ
อัดอัดทางในเลย
บ่ม้างได้ใส่แต่ทางในเด้
ใส่ทางเนื้อเลย
เอออัดทางในเลย
เออ แล้วบ่อนมันตู้นี่เฮาก็ซอกออกเห็นนะเพราะว่าน่ะ
เพาะ เพาะ ให้อันนั้นก่อนเนาะให้เพิ่นใส่ให้แปะแปะแปะแต่ทางในแล้วก็แปะทางเทิงสินะอ้ายแล้วก็
โอ้มีแต่แปะทางในกับทางเทิงเลยเนาะ
แม่นแล้วค่อย
เออแค่สองสันเลยนะ
แล้วค่อยค่อยคิดว่ามันต้องได้ใส่ไม้เสริมบ่เนาะบ่อนสิใส่หัวแอร์ก็ต้องได้เฮ็ดแต่ต้องได้บอกไปเลยแม่นบ่
อืมอืม แม่นแม่นเขาเจ้าสิติดแอร์หมดเลยก็ต้องได้ใส่เสริมมือ
ต้องบอกให้พร้อมแล้วกันดอกไฟนี่บ่ฮอดติเนาะหรือว่าต้องได้ได้ติดฮอดเทิงพี่เลยวะ
ดอกไฟ
แม่นแหละหม้องดอกไฟนี่นะ
แล้วอันเฮา
อันน่ะค่อย
ต้องได้แกะออกก่อนเด้เนาะ
แกะออกก่อนแล้วเฮาสิเฮ็ดอันเฮ็ดมันเจื้อตามหลังคาบ่แล้วเฮาสิตัดเพียงเพียงกันเลยวะ
ค่อย
เฮ็ดอันนี้ซะเฮ็ดเจ้ยตามหลังคาซะเนาะพ่อเนาะ
อืม
หรือว่าเฮ็ดเพียงบ่เลยเนาะเด้
เพียงแม่โต้ย
เพียงก็งามอยู่เด้ล่ะ
เพียงงามอยู่
เออคัน
ต้องต้องเฮ็ดเพียง
เฮ็ดเพียงเอาซะ
แล้วถ้าเพียงมันต้องใส่ได้ใส่อันใหม่ใช้เพดานหลาย
ใส่เออใส่ไม้หลาย
อ่าเสื้อก็เซ็กซี่ขนาดเนาะ
เออ เสื้อเพื่อดีแต่
เฮ้ย
แต่ต้องต้องบ่ทันเกิดพุ่นน่ะ
เอาเอาแบบว่า
โอ้
ไว้มาตัวยังหายมาตัวมาต้ม
เอาแบบว่าแบบ
มาต้มมาต้มเกิด
หึ
ให้มัน ยู เอ ดีเลยแต่ว่าให้ให้มันประหยัดบอก
เออเฮ็ดเอานั้นก็ได้เฮ็ดแบบประหยัดประหยัดแหน่แหละตูบซื่อๆ
อันใดเออคัน เออก็นั่นแหละแต่ว่าสิให้มันมันงามมันเรียบคือนั่นมันก็บ่งามเด้อเพราะว่าคันให้ประหยัดมันขอแต่ให้มัน
อืม
ยู เอ แล้วพอนะ
อืม
คันงามกับบ่งามนี่มันต่างกันหลายวะไปมันเปลืองหลายวะหรือว่า
หอยไอ้งามไอ้เพียงนี่มันก็เปลืองหลายเลยเบิดหลายแล้ว
หรือว่าธรรมดา อืม
เออคันว่าเฮาเฮ็ดเฮ็ดเพียงมันมันจะเป็นอะไร
แล้วตีเอาซื้อไม้สิบแปดมาตีตั้งห้าอีกตั้งห้า
ได้ได้ ได้ตีโค้งต่างหาก
เออคงตั้งห้าอีกเบิดหลาย
อ๋อ เออเอาเอาเอาธรรมดาซะ
เออคันธรรมดาขอแต่ว่าให้ ยู เอ แล้วพอนะ
แม่นแต่ว่าก็ให้มันอยู่เด้แล้วที่จริงนี่ข้อยอยากให้อันนั้นมันสิดีบ่เนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้ได้บ่เพราะว่าหม้องนี้มันอยากรั่วนะข้อยลบหลังคาบ่ดีนะ ได้บ่
เออคันนั่นก็เบิ่งแล้วมันมองมองเนี่ยมองหลุบนี่มองเหยียบนี่บ่
แม่นแหละแถวนั้นมันค่อยลบหลังคาบ่ดีหรือว่ามันรั่วอันใดหนึ่งนี่แหละฝนตกมาแล้วมันสิปกปอกปอกบ่อนเดียวนี่ล่ะให้เพิ่นเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งให้เลยสินะ
บ่คันมันมันหูบ่ใหญ่บ่หยังก็อืมติดเอาก็ได้
โอเค
มันมันสิมีกาวอันนั้นดำๆแปะๆติดเลย
อ๋อ
เดี๋ยวสิแก้ไขให้กัน
เอา
โอเคโอเคแก้ไขนะเพราะว่าฝนตกมาบ่บ่นั้นมันสิเป็นเพดานมันก็สิเป็นโปกเบิดแม่นบ่ล่ะ
ซิลิโคนใช้ก็ได้เนาะ
แน่นอนแล้วมัน
ค่อยค่อยค่อยว่าอันน่ะไม้ข้าวไม้อันน่ะก้อนเราติดเลย
เออ
แล้วโตเออโตนี่นี่แล้วก็ยามันก็เอาออกมามาแปะทางนี้เอาแปะทางนี้เอา
ยิงยิงเส้นนี้เลย เออเอาส้นเอาเออเอาส้นมาจุสกันเอาเออแม่นนั่นแหละขอแต่มันอยู่เอแต่ให้มันประหยัดนะคือคือคือขออีพ่อว่า
เออเออ เออ
อืม
เออ
ประหยัดงบประมาณของเรา
แล้วบ่อนมันบ่อนมันทราบกันบ่อนมันต่อกันเราต้องได้
ต้องให้มันเจ็บแก็บ
ซื้อ เออซื้อตึม
เออคำว่าเฮ็ดนั่นนะกับไม้ก็บ่ได้ซื้อหลายดอกเพราะว่าคันมันซื้อใช้หลายใช้ข้างๆนี้
โอเคไปไปล้มกันอยู่ลุ่มบ่คะนะ
เพราะ
ทางข้างทางทาง
เพราะว่าเป็นไม้กลม
หรือว่าสิแทกไปเลย
ข้างนี่ก็สู้เสานี่มามาเลยจ้ะจะเชื่อทางตีนตึมบ่
ฮ้อนเติบ
สมมุติว่า
ตีนมันก็ต้องได้ใส่แหล้ว
เออทางตีนทางทางตึม
อืม
ทางข้างมันนี่ก็ก็ที่เสานี้เลยก็ได้
อืม
คันต่อยเสาเลยมันก็สิมองดุงมองกงเราเลยเนี่ย
เออดูมันกงกับกับยากับยามันนำเด็กคนไหนอ่ะ
แทะ แทะมันห้องก่อนยาว
น้ำเล็กน้ำน้อยก็อย่าซะอยู่ตูบซื่อๆ
เออจะไม่
คันเฮ็ดเรือนแท้ๆก็เฮ็ดงามแหละแต่ว่าอันนี้เฮ็ดตูบซื่อๆก็อย่าซะตูบกับปานเรือนหั้นแหละล่ะส่ำนี้ล่ะ
วางก่อนเออวางแล้ว
มาเอาจำเลยวะหรือว่าส่ำนี้
จำเลยสี่เมตรเจ็ดสิบ
บ่แทกหยังวะ
ลวงเดี๋ยว
บ่แม่นมาจดวะ
ลวงนี่ไปนี่
มาบ่สิจับให้ง่ายกว่า
แค่สองด้านเลยกับพอ
ทางเทิงนี่ซั่น
เพราะทางเทิงเขาหูทางข้างใช่มันก็ไปหาดออกกันได้แล้วโอเคป่ะ
ไปซินี่เนาะบัดนี้
วางเลยกันเรื่องห้าเมตร
ห้าเมตร
สี่เมตรเจ็ดสิบคูณห้าเมตร
เป็นจั่งใด
ไปลงไปไล่กันอยี่ลุงกัน
ไป
ว่ามันเรื่องไม้นี่กำหนดให้บ่ได้เด้อว่าสิบ่จากตัวจากตัวนี่เออ
เออกำหนดบ่ได้
เออคันบ่พอแล้วจึง
มันกำหนดบ่ได้ไม้นี่
ก็ประมาณเอา
ไปเอาใหม่ก็ได้เราประมาณเอาเดะ
อืม
เราเว้าประมาณเอาคันว่าอันใดอันใดก็จึงอันนั้นเอา
ใครว่าใครว่าสิซื้อสาวโตก่อนค่อยคิดอ่ะ
เออมันบ่พอค่อยเรียกไปซื้อกันได้ดอกห้างขายมาไกลๆ
เออ
อืมประมาณนี้แหละเนาะ
อืมอืม
ບິກจูสิเลยนี่กะ
แล้ว เฮาบนที่มีแต่เฮ็ดยิงเจ็บไว้ก็แล้วบ่บ่ได้โปบ่ได้ทาสีหยังอีกบ่บ่
เอาคันสมมุติว่าเอาสีอันนั้นสิอีกสิเพิ่มอีกราคาหนึ่งว่ะ
เออก็แม่นอันเฮา
เอามันหยังก็เอาแลดๆหั่นตัวแม่นบ่
ฮะเออก็แม่นเฮา
ทาบ่พอหรือบ่ทา
ขึ้นกับเฮาเฮ็ดดอกคันแม่นเฮา
เออสีขาว
ข่าวอันนี้
บ่คันแม่นเฮาเฮ็ดตอนแรกๆเฮาเฮ็ดเจ็บๆไปแล้วก็บ่ได้ทาก็ได้บ่บ่เปลืองของเฮา
หั่นแหละเนาะ
อืม
บ่ทาก็ได้บ่พอ
แต่ว่า
เพียงแต่ว่าเฮาบ่
ทาก็บ่หมดหลายติบ่ทาก็ได้
เพียงแต่ว่าเฮาบ่ให้มันเป็นหูไหลนะ
อืมเออทาก็ดีคือกันผู้ให้ว่ามันให้มันเจ็บๆตัว
มันมันเป็นอันนั้นมันเป็นปูนขาวว่ามันเป็นปูนขาวมันปูเพดาน
หึ
มันก็สิเพิ่มขึ้นอีกเด้
เพิ่มแบบใด
เพิ่มจากทางราคาสร้างทางซื้อสีโปซื้อหยังให้
เออก็ลองเว้าเบิ่งคันว่าอันน่ะสีโป้เว้าเรื่องอันนั้นมันก็ลองลองเว้าเบิ่งคันว่า
มันเพราะ เรื่องอุปกรณ์การเฮ็ดมันจะเป็นคนซื้อมาให้อยู่แล้วเนาะ
โดยโดยข้อยซื้ออยู่แล้วกับอูคำเอาน้ำให้เพิ่นกินได้บ่นึง
อืมๆ ได้แล้วบ่เป็นหยังมีแต่ว่า
เออเดี๋ยวค่อยเอาให้ก็ได้
ค่อยมาแทกเบิ่งความกว้างมัน
โดย
อืมความกว้างอย่างแล้วบัดนี้กับ
แทกลมรายละเอียดกันไว้หั่นล่ะ
คนคนเออคนที่สิเฮ็ดกับข้อยเขาบอกให้มาแทกเบิ่งว่ามันกว้างส่ำใดยาวส่ำใดแล้วก็
อืมแต่ว่าราคานี่แจ้งตามหลังกันบ่
อะไร เออแล้วค่อยไปเมืองแล้วค่อยลงกันแล้วสิโทรมาบอก
โอเคโอเคซั้นนะ
เออๆ
ไปจะได้โทรมาแจ้งข้อยเด้อ
เออๆโอเคๆ
แต่ว่าประมาณเท่าไหร่จะว่าประมาณนี่เขาเจ้าเว้านี่ประมาณก็ได้บ่ถูกบ่เป๊ะก็ได้แต่ว่าเรื่องค่าสร้างนี่นะ
อยู่ประมาณสองล้านปลายจังซี้สองล้านสองล้านปลาย
อืมกินน้ำก่อนบางทีกินน้ำแล้วราคาสิลดลง
<laughs> เพราะว่าคันแม่นมาเฮ็ดอยู่ค่อยเฮ็ดก็สิบ่ได้ใช้ตะปูตอก
ก็เอานั่นยิงตัว
แม็ก
กระตักกระตักตัว
เออแต่ว่าลูกแม็กมันยาว
มันก็ต้องแนวนั้นอยู่แล้วตัว
ส่ำกับนิ้วมือนะพี่แหละ
อืมโอ้คันเฮ็ดเบิดแท้ๆนี่คันว่าไล่เฉลี่ยนี่สิเบิดเกินประมาณเท่าไหร่วะเจ้าว่าทั้งซื้ออุปกรณ์ทั้งอันนั้นอันนี้
ว่า อุปกรณ์คู่มือมันก็คือว่าคู่มือนี่อันใดมันก็แพงเบิดดอก
หั่นล่ะบ่รวมค่าสร้างอีกว้าติโถ
บ่รู้ราคามัน บ่รู้ราคามัน
ถือว่าเติบหนึ่งอยู่เด้นี่เนาะ
บ่รู้ราคามันมันกำหนดให้บ่ได้ราคามันก็ตลาดกัน
แล้วเราอันน่ะแผ่นอิมเมอร์เซอร์นี่จะว่าขึ้นว่าจะเอาแผ่นใด
เออก็แผ่นนั้นเรียบมันคือเราเว้าแล้วว่าเป็นแผ่นกระเบื้องเรียบแผ่นเรียบอันนี้มันก็สิง่ายอันเนี้ย
กระเบื้องแผ่นเรียบ
มันเป็นแผ่นเรียบก็เอิ้นแผ่นเรียบมันเป็นแผ่นปูน
แผ่นเรียบคือใส่เพดานนี่ติ
เออเออเออนั่นแหละมันเป็นแผ่นปูนแผ่นนั้นนะนะ
อืมแผ่นปูนเขาเฮ็ดเพดานหั่นน่ะ
เออตอนเราซื้อก็โดนเตือนแล้วตอนนี้ก็
บ่บ่แม่นคือเพดานเฮือนเฮาได
ฮะจะเอาแผ่นเรียบคืออยู่อันน่ะเรือนครัวหั่น
ยังวะจะเอาแผ่นอะไรจังวะเป็นเป็นอัดบ่ดีที่เป็นอัดอ่ะ
ไม่อาจ
เออ
บุกุ้มดนนะ
น่ะ
โอ้ไม่อัด
อืมแป๊บหนึ่งก็ลอกกระโพงไปแล้วก็
อืม
พังไว้แผ่นเรียบมันเลยดีที่สุดขันอยากให้มันทนทานดีกันขายอยู่น้ำเขตบ้านเราเนี่ยมีแต่รุ่นเดียวกันหมดนั่นแหละ
อืม
อยู่อยู่หานเวียดมีนี่บ่
สองเมตร อืม
แผ่นหนึ่งราคาเท่าไหร่ประมาณเดี๋ยวนี้
โอ้ก็ซื้อแต่โดนก็ตอนนั้นก็สี่สิบแปดพันเดียวนี่ก็จะซื้อทำอะไรแล้วก็โดนเติบแล้วซื้อ
อืมห้าสิบหกสิบที่บอก
ประมาณอยู่ห้าสิบปลาย
อืม
ตอนนั้นก็สี่สิบแปดแล้วดิ
โอเคเอาตามนี้ไปก่อนเนาะเดี๋ยวให้ไอ้ไปลมเพิ่นไว้ดีๆก่อน
เออเดี๋ยวก็ซี่ไปคิดไล่บวกลบคูณหารแล้วเออมันเบิดจากแพทย์แล้วก็ซีโทรบวกพร้อมราคาเลย
โอเคโอเค
เออ
นี่เนาะทุกคนวันนี้เฮากะสิมาเฮ็ดอ่าวางระบบท่อเนาะทุกคนเนาะเขียวอยู่นี่อืมเฮามาวางระบบท่อแล้วก็พอว่าให้วางลวงนี่เอาซั่นคันสิวางลวงนั้นนี่ต้นไม้มันบ่ซื่อก็เลยว่าสิมาวางลวงนี้เอาเนาะทุกคนเนาะ
แลกไปนี่เลย
อันนี้สิวางยาวไปพุ่นก่อนเอาประมาณนี้แหละ
เออ
ก็คือบ่จับฟังนี่สิเอออันนี้ก็ให้เพิ่นเลยแทกมันก่อนทุกคนเพื่อที่วางระบบน้ำเพื่อแบบว่าบ่ให้ได้หดน้ำมันเปลืองเวลาโพดเนาะพออย่างนี้ไหมพ่อบ่บ่บายเลย
<laughs> อ่อนละวันละไฟรุ่นเลย
เอาประมาณเลยพ่อ
เออ
ฮอดกบมังกรเลยบ่
เออเป็นหรือได้น่ะ
พอดีแหละ
เออ
เอาประมาณเอาประมาณลื่นออกมาในนึงเนาะพ่อเนาะ
เออ
โอ้มันต้องพี่พี่ได้นี่สองก๊กพี่เนี่ยสามสิบห้าเมตรซะบางก๊กมันก็จะอาจจะบ่ฮอดเพิ่นยันจะบ่ฮอดอยู่นี่บางต้นมันอยู่สามสิบหกเมตรพี่นะสามสิบหกเมตรจึงพอดีทุกคน
ที่เฮ้ยมันเป๊ะๆมันก็บ่เป๊ะแล้วมันก็ต้องเลือกมันก็ต้องบ่พอละ
บ่พอก็ยาหดเอาเนาะบางต้นมันก็บ่พอคันว่าเอาฮอดนี่มีแต่สามสิบสี่เมตรก็พอดีนี่ เฮ็ดอันนี้ไว้เนาะทุกคนแล้วก็สิไปซื้อท่อไว้มื้อนี้ซื้อท่อไว้แล้วก็อาจจะมาแล่นเบิ่งแล้วหนึ่งไว้ก่อนเนาะแล่นแล่นแล้วหนึ่งไว้แล้วก็คันว่าแล้วเบิดแล้วก็โอเคเนาะคันว่ายังบ่ทันแล้วก็ค่อยๆแล่นเท่าน้อยเท่าน้อยเท่าน้อยเดี๋ยวมันก็สิได้เองเนาะอืมมาทุกคนเพราะว่าเราตั้งใจแบบว่ามันให้มันสะดวกสบายขึ้นเนาะเป็นจังได
ฟุ้งมาก
ปุ้งดีบ่มันเกี่ยมสิมีลูกในแล้วเด้
เอามาเซิงกันบ่
เออมันเกี่ยมมันเกี่ยมสิมีลูก
ลูกที่สูบบ่เนาะ
แมน
ถ้ามีลูกค่อยขอตัวหนึ่งเด้อ
บ่บ่ของพ่อค่อย
ค่อยสิซื้อน้ำพ่อ
โอเคซื้อไหมท่าน
น้องคำว่าขอนี่คือแบบ
อืมบ่ได้บ่ได้ทุกคนของซื้อของขายป้ามีอย่างอันนี้พอคือมาเฮ็ดจะอี้ป้ามันปูดออกแท้ว่าอันน่ะอันน่ะขี้อันนี้นี่นี่พ่อค่อยพ่อค่อยเริ่มเอาไปหดได้นี่น้ำมักกันนะน้ำมักขี้ค่อยเอามาเฮ็ดพ่อน่าจะเอาไปหดนั่นหดนี่หดระบบปกไว้คืน
ได้เด้ เรามักเนี่ย
โดย
เดียวกันนอนแมงวันก็เต็มเลยนี่
โดย
ฮะ
หาขนาดออกหมดแล้วเติมเติมน้ำก็ได้ติ
บ่ต้องเติม
มันก็เติมน้ำที่บอกมัน
ไป
เติมแล้วมันก็จะจางเมื่อแล้วเราก็เฮ็ดมือเลย
มันละเฮ็ดมือ
เติมแล้วมันจางได้มันเป็นน้ำที่ว่าบ่ได้มักได้แต่ผสมน้ำมันก็บ่คุณพอนะพ่อพอมาหดพ่อ
น้ำมันมีค่าหนึ่งน้ำนะกี่คุยควายปุ่นละมดอ่ะ
อืม
น้ำตักค่านี้ละมดนั่นน่ะ
ก็เอาคุณๆหรือว่าไปซื้อเอาคุณๆไปซื้อเลยเฮามักมาแล้วต้นไม้บ่มีตายเพราะว่ามันมันมักกับมันมักกับอันนั้นไว้เรียบร้อยแล้วมันแบบว่าเฮามักกับอันน่ะมูลมูลไว้เรียบร้อยแล้วนะมันน่ะสิเอาไปใส่ก็ไปใส่เลยนะแบบว่าบางคนนี่ที่ประสบกับปัญหาก็คือแบบว่าคันเอาแบบว่าสังเกตเบิ่งเวลาปลูกผักน่ะอุคำเราบางคนเวลาเอาขี้เอาขี้มาใส่แล้วว่าโอ้ใส่หลายมันเค็มโพดหั่นน่ะที่จริงว่าบ่แม่นมันเค็มมูลไก่หรือว่ามูลทุกอย่างน่ะเฮายังบ่ทันเอาไปขั้นตอนหมักล่ะเจ้าสังเกตบ่ว่าเอามาใส่ล่ะมูลที่เอามาใส่น่ะมันสิฮ้อนอันนี้มันกำลังเกิดปฏิกิริยาที่มันยังหมักบ่สมบูรณ์เด้อ
เป็นไง
หลังจากที่ว่ามันผ่านเวลาไปได้ระยะนึงมันสิมางามน้ำหลังได้บัดนี้มันมางามน้ำหลังย้อนว่ามันหมักเรียบร้อยแล้วแล้วจึงมาใส่ดีแท้ละแม่น
มักก่อน
เรื่องมูลเมี่ยงเราต้องหมักก่อนอันน่ะพวกมูลมูลงัวมูลสัตว์พวกนี้นี่มันบ่แม่นว่ามันบ่แม่นปุ๋ยมันเป็นมันเป็นน้ำหมักมันเป็นสิ่งที่ต้องเอามาหมักก่อนแล้วจึงเอาไปใส่มันจึงสิงามไปไปซื้อทอออกไปซื้อเลย
อีแล้วเราอีซื้อจักเซนมันเนี่ยจะประมาณเท่าไหร่
เออนับนับก่อนมีจักเส้นปะป้าสามสิบห้าเมตรตายแทบตัวแต่กระยาเนาะทุกคนเนาะจ่ายบ่เดียวแล้วก็จบมามามา
ไปได้บอกวิ่งได้บอก
ได้เมียมาที่ตัวเองดิท่านนะโอ้อุคำนิสัยบ่ได้ ต้นนี้หดเอาเนาะพอเนาะ เฮาจิเริ่มจากหยังดี
เฮ้อ
ฮะ
อันไหน
เฮาจิเริ่มจากหยังดีต้นอันนี้หดเอาบ่
มังนาวตัวเสื้อบ่
ต้นบักนาวก็หดเอาซะมันมันไกลหมู่ เนาะ
เอาแต่เจอว่าเดี๋ยวเอา
ก็อยู่อยู่หั่นก็มีหนึ่งสองมันมีแต่สี่ต้นทุกคนพวกบักนาวนี่ที่จริงว่าใส่บ่มันก็ มันก็ดีคือกันแต่ว่าก็เอาเอานั่นซะให้พอเอาน้ำหดเอาซะมันเล็กๆน้อยๆมันก็ช่วยบรรเทาไปหลายเติบ หนึ่งเอาแล้วนี่ซะอันนี้เซอร์อันนี้ก็อีเซอร์
บ่ฮู้เอาแต่เจอว่า
อีพอขึ้นว่าเดินล่ะ
หมดเอาก็ได้
อืมหดเอาซะหนึ่งตัวนี้ หนึ่งแถว สอง สองอันนี้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดกับอันนะต้นหมักอันนะ ต้นหมักกล้วยซะหมักกล้วยก็ต้องการน้ำคือกันเอาเป็นว่าเจ็ดแถวเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็พวกอยู่แถวอันนี้ก็ เล็กๆน้อยๆก็ให้พอหดอีกต่างหากซะพวกต้นน้อยๆพวกนี้หลักๆเขาก็ใส่ต้นหมักสีดานี่ซะเนาะเพราะว่า หมักสีดานี่ค่อนข้างว่ายากอยู่เด้นี่ที่จริงนี่ควรเอาอันอีกแต่ว่าพอเอาหมักมี่มาปลูกใส่นี่ที่จริงควรปลูกใส่นี่อีกกกนึงนี่ ปลูกใส่โอ้ยจ้อพอดเว้ย นี่แหละพอเฮ็ดบ่ละเอียดปานใดเชื่อนะคันว่าตัวเฮ็ดทั้งหลังคุณตัวสิ เอาไม้แมทมาแทกตั้งหลักเด้งเสือกดีๆแล้วก็ ปักหลักแล้วก็ขุดคุมดีๆเนาะทุกคนเนาะก็ เอาเป็นว่าเป็นประสบการณ์ซะเนาะทุกคนแรกๆในทั้งหน้านี่คันว่าตัวทั้งหลังคุณก็สิเฮ็ดให้มันดีกว่านี้เนาะ ไปซื้ออุปกรณ์ก่อน สิฮ้อนอีหยัง คุณน่ะจับกล้องให้โมในเดียวนึงฮ้อนแหละ <laughs> น้องพ่อมาหด นี่อันนี้ก็หด ดำดีขนาดได้ผมไหม
อืม
เวลาขนาดหดอันนี้เนี่ยมันสีดำดี
ที่เพิ่งมาละ
อืม อีพออีพอหดจักมือละพอ
อันใด
ต้นไม้นะมูลน้ำน้ำมักนะ
อ่าเพิ่นมื้อเช้านี้
อืมไปทาเบิ่งเด้อ ที่จริงอันไหนอันไหนพวกก็ได้เอาควัดควัดแล้วหดอยู่ติ ธรรมดาควัดควัดควัดนึงแล้วหดนี่บอกเลยว่า สิเห็นความต่างระหว่างการเอาน้ำหดกับเอาน้ำอันนั้นหดมันสิเป็นจังได ทุกคนเมื่อกี้นี่ก็คือเฮาไปเบิ่งตามห้านมาแล้วเนาะก็รู้สึกว่า โอ้ยมัน ถ้าไปเบิ่งห้านขายส่งดีกว่าเข้าไปเบิ่งในเมืองดีกว่า
ไปซื้อในเวียงเอา
บางทีมันอาจจะได้ราคาดีกว่าเดี๋ยวกลับไปนี่ตัวสิไปซื้อเลยทุกคนมันเป็นท่อเนาะที่เอาเป็นก้อเลยได้ก้อหนึงมีสามร้อยเมตรเขาถามข้อมูลอยู่ใกล้ๆนี่สามร้อยเมตรละท่อเมตรหนึงนี่ห้าพันกีบหกพันกีบ แล้วเพิ่นว่าขายอะนะซื้อเป็นก้อได้เออขายรุดรุดห้าพันเพิ่นว่าเด้
อืม
ลดเป็น ห้าพัน แสดงว่า สามร้อย เมตรก็สิถูกอยู่ล้านห้าแสนกีบเนาะ แต่ว่าตัวเลยว่าเออตัดสินใจอูคำก็บอกว่าไปเบิ่งในเมืองเอาโอเคซั่นก็ไปเบิ่งในเมืองอาจจะถูกกว่านี้เนาะคันว่ามันราคาประมาณแบบประมาณล้านหนึ่งนี่อยากได้จากสองก้อได้ประมาณหกร้อยเมตรใส่แบบเต็มๆสวนนี่เพราะว่ามันสิได้มาใส่กงมะพร้าวมีหยังอีกให้มันแบบให้มันบ่ได้หดนะแต่สิจ้างคนงานไม่หยังวะเนาะคันมันเป็นอันนั้นเนาะ
อืม
<laughs> ถ้าอะไรมันก็ดีละที่จริงก็ที่จริงก็โอเคเลยสมมุติว่าเราเอาเงินเอาเงินจำนวนนี้มาล่ะมาต่อใส่นี่แล้วก็บ่ต้องได้จ้างคนงาน
เพียงแต่เที่ยวไปเที่ยวมาโน่นนั่นนี่เอา
แม่นแล้วพอแม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้วบ่จ้างเลยคนงาน <laughs> โอเคเลยทุกคนสมมุติเราแล่นทอแบบเต็มนี่เบิด
เปิดน้ำแล้วนะ
น้ำมี น้ำมีแท่งมีเปิดสวิตช์จบเลยเอาเวลาไปเฮ็ดแนวอื่น
อืม
แม่นบ่ล่ะคนเดียวก็อยู่ได้นะนี่นี่
แม่น
เปิดทิมไปไว้แล้วก็ไปเฮ็ดแนวอื่นเฮ็ดแนวอื่น
พอสดง่าย <laughs>
ดีเลยพอเอาเงินเอาเงินส่วนไปจ้างเขามาเฮ็ดอันนี้นะพอดีกว่าเด้แล้วสมมุติว่ามีทุนมีฮอนหน่อยนึงเนาะคันว่าน้ำมันบ่พออีหลีนี่เจาะบาดาลเลยสิบปลายล้าน
เจ้าบาดาลมีหยังขุดน้ำสร้างอีกเสร็จแล้วบ่
เออ
น้ำสางอีกละ <laughs> เมื่อยละคนน้ำสางบ่ไหวละพอละ
อ้าวย่อมันคุณหนุ่มจางน่ะ
ยอมละทั้งฮ้อนทั้งฮ้อนทั้งอันนั้นเนาะโอ้ตายตายตายยอมละเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปในเมืองซะเข้าไปในเมืองแล้วก็ไปเบิ่งแล้วก็สิมีแบบทอทอทอดำหั่นแล้วก็ถือว่าอันนั้นนะพอพอไปไว้เสร็จแล้วตัว
ย่อไหมยัง
C นะตัว G นะ
หืม
ตัวตัว G เสทอนะตัวทางเสทอนะ
ก็ไม่ได้ไว้ตุ้ยเอาไว้
อยู่เทิงนี่บ่ว่าอุคำปิดก่อนมาหน่อยนี่เนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นทรัพย์สมบัติมาจากการ์เดนที่เนาะทุกคนอันนี้มันตัวจี้สิกับทอฮู้บ่จี้จังได๋ให้มันซอดอันนี้แบบยูนี่ใส่เลยให้มันซอดปุ๊ดหลังจากพู้นน่ะตัวตัวยูอันนี้จนแบบกงเบิดหลังจากมันซอดปุ๊ดแล้วก็สิเอาอันนี้ยัดใส่เลยนี่อาจจะเป็นตัวเหลืองๆนี่เนาะตัวเหลืองๆนี่ไปยัดใส่ตรงนี้หั่นใส่ฟืดฟืดฟืดใจสำหรับน้ำมันก็สิออกจากนี้มันก็สิออกเป็นอันนั้นน่ะอุคำมันสิจี้ใส่เทิงนี่มันก็สิเป็นฟูดเป็นวงวนอยู่ใกล้ๆนี่ใกล้ๆนี่อันนี้สิเป็นแบบระบบน้ำหยดบ่มันก็บ่แม่นเนาะทุกคนเนาะเขาเอิ้นว่าระบบหยังเนาะอันนี้นี่สปริงเกอร์ก็เว้าได้บ่ว่าเนาะมีหลายๆแบบเด้ที่เพิ่นให้มาทรัพย์สมบัติจากกระเด็นที่เนาะทุกคนเนาะนี่อันนี้ก็นำทางอันนี้เนาะก็สิออกเป็นฝุ่ยเป็นฝุ่ยออกใส่ท่อเลยบ่ฮู้ว่าดีบ่แต่ก็ต้องลองเนาะทุกคนเนาะมีสามถุงมามีตัวซี่ตัวจี้ใส่แล้วก็อันนี้มาเนาะกลับมาสุดหน้านี่ต้องได้เฮ็ดอีหลีเนาะแล้วก็ต้องได้เฮ็ดแท่งอันนั้นพร้อมได้เฮ็ดแท่งได้เฮ็ดอันนั้นหลายๆอย่างนี่สามอย่างนี่สี่อย่างนี่โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งเลยเดี๋ยวสิขี่รถเก่าเข้าไปในเมืองแล้วก็สิเอาท่อขึ้นหลังรถแล้วก็ไปไว้เฮือนท่ามาโอกาสหน้าก็มีแต่เอาขึ้นหลังรถแล้วก็มาพี่เลย
อืม โอเคไป
จบ ไป หลังจากที่ว่าพวกเราไปกลับไปซื้อเครื่องเนาะทุกคนไปซื้ออุปกรณ์อยู่ตามห้างก็สังเกตได้ว่าไปคิดถูกได้ที่ว่าบ่เอาอุปกรณ์อยู่ห้างที่ว่าพวกเราไปเบิ่งทำทำอิฐเนาะทำอิฐนี่เขาเจ้าลดให้ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าสิบพันกีบต่อก้อนเนาะทุกคนเนาะก้อนหนึ่งก็สิมีอยู่ประมาณเท่าใดเนาะประมาณประมาณสามร้อยเมตรแต่ที่จริงอยากได้จากสองก้อนได้ได้จากหกร้อยแล่นแล่นน้ำให้ได้เต็มสวนเลยนะก็ไปเบิ่งแล้วก็มาเบิ่งอยู่ในเมืองก็ถูกอยู่สองหนึ่งล้านสองแสนปลายหรือว่าหนึ่งล้านสามแสนปลายแหละบ่จื่อประมาณนี้แหละลดประมาณแสนปลายสองแสนเนาะก็ดีแล้วที่ว่ายังบ่ได้เอาอยู่พุ่นมาเอาอยู่พี่แล้วก็โอเคกว่าเพราะว่าสิได้ซื้อหลายอย่างอยู่สิได้ซื้อแบบฝาอัดท่อฝาอัดท่อน้ำที่เป็นที่เป็นน้ำปลายมันแล้วก็ประตูปิดเปิดน้ำก็ประมาณใจแท้อยากซื้อประมาณจักสิบ ซาวอันปะไว้เลยเนาะเพราะว่าเอาไว้ให้ในสวนเพราะว่ามันได้ใช้ประจำเนาะสวิตช์อ่าปิดเปิดน้ำนี่ก็ได้ก็ตั้งใจว่าก็เบิ่งเบิ่งราคาไว้ก่อนคันว่าไปไปมื้อหน้าเนาะมีโอกาสได้ไปสวนก็จึงสิซื้อไปบัดเดียวเลยแล้วก็ตั้งใจว่าอยากไปแล่นน้ำให้มันเต็มครบเซตนะทุกคนเพราะว่าแต่ละมื้อนี่เสียเวลากับการรดน้ำต้นไม้นี่หลายหลายชั่วโมงเด้บ่แม่นแต่ว่าหลายนั่นเดะแต่ละมื้อเสียมื้อละประมาณชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงในการรดน้ำต้นไม้ตอนเช้าทั้งตอนเช้าทั้งตอนแลงเนาะคันว่าเฮ็ดระบบน้ำก็มีเวลามาเปิดวาล์วเปิดวาล์วปุ๊บก็มีเวลาไปเฮ็ดแนวอื่นเนาะก็ตัดปัญหาเวียกตัวนี้ไปขึ้นไปขึ้นมาก็จักสิจ้างคนมาหยังเนาะไอ้เวียกอันใดคันมาแล้ว <laughs> ที่จริงนี่เอาคนมาอยู่ก็เพื่อแบบว่าได้เปิดสวิตช์อ่าเออบ่แม่นได้รดน้ำต้นไม้หยังเดะแต่ว่าเราเฮ็ดสมมุติว่าแล่นระบบน้ำก็เออขึ้นไปขึ้นมาก็ดีแนวหนึ่งเดะเอาเงินค่าจ้างคนมามาซื้ออุปกรณ์แล้วก็มาเฮ็ดเป็นระบบน้ำดีๆเฮ็ดท่อดีๆเข้าไปเสียเงินบาดเดียวแต่ว่าจบเนาะแต่ว่าข้อเสียของของบ่จ้างคนก็คือพ่อสิบ่มีโอกาสได้มาเรือน <laughs> พ่อก็อยากกลับมาเล่นเรือนเด้เนาะก็คือจะเป็นประมาณนี้แหละทุกคนเบิ่งเวลายามไปโอกาสหน้าเนาะคันว่าไปแล้วจึงสิไปเบิ่งไปเบิ่งว่าสิซื้อหยังแหน่สิเอาหยังแหน่เนาะทุกคนเนาะเอาเป็นว่าแม่นไผที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องโต่ยโย่ยสองล้อพาเลาะด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อสบายดี